เมื่อสักครู่นะครับยุทธก็ได้ไลฟ์จบไปนะฮะประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ดีใจนะครับที่มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่เพิ่งเริ่มบิดนะครับถึงแม้ว่าเราจะเจอกันช้าไปช่างมัน อย่าไปคิดเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆที่มันผ่านมานะครับเรามาเจอกันตอนนี้ดีที่สุดแล้วนะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้เจอกัน หยุดจ่ายนะครับหลายๆท่านเนี่ย4วันเพิ่งบิด4วัน ดีใจแล้วเพราะว่าไม่ได้ไปหาเงินมาเพิ่มไม่ได้ไปกู้ใครไม่ได้ไปบากหน้าไปหายืมเงินใคร ถึงแม้ คนรอบข้างหรือญาติพี่น้องจะโทรมาว่าเราก็ตาม เขาก็ยังดีใจที่ว่า อย่างน้อยๆกูก็ไม่ได้เป็นหนี้ใครไม่ได้บากหน้าไปยืมเงินมึงอะไรประมาณนี้ฮะเขาบอกว่าโอ้โหผ่านจุดนี้มาได้ก็ดีใจแล้ว บางคนผ่านเข้ามาเป็นเดือนเป็นปีนะครับแวะเวียนเข้ามาพูดคุยในไลฟ์สดผมขอบคุณมากๆนะผมคนเดียวช่วยใครไม่ได้ทั้งประเทศนะครับ ต้องมีเพื่อนๆนะฮะทั่วประเทศมาช่วยกันนะฮะที่เข้ามาดูไลฟ์สดเข้ามาช่วยคอมเมนต์ว่าเราเนี่ยผ่านมาได้แล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปีเพราะว่ามันเป็นของจริงที่นี่ช่องผมไม่มีหน้าม้านะฮะ ของจริงล้วนๆครับคนที่ติดตามคือคนที่เจอประมาณ 95% ฮะ นะครับเพราะว่าเพื่อนๆผมเนี่ยไม่ค่อยมีใครติดตามผมหรอกครับนอกจากว่าเนี่ยคนทั่วประเทศที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นลูกค้าพวกแอปเงินกู้นะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนนะบางครั้งเนี่ย ตัวใหม่ๆผมยังไม่เคยเจอเลยแต่เขาเจอกันเขาก็ส่งข้อความมาให้ผมส่งแชทมาบอกพี่ยุทธตัวนี้นะน้องยุทธตัวแบบนี้นะ มันเถื่อนนะเนี่ยมันต้องโอนเงินไปให้เขาก่อนนะเนี่ย 10% 20% แบบนี้เถื่อนนะครับพี่ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยโอ้โหเนาะผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะเพราะตัวยุทธเองนะครับไม่ได้ค่อยมีเวลาที่จะไปดูตัวใหม่ๆเลย แค่ ผมเนี่ยให้คำปรึกษาเนี่ยแค่นี้ก็โอ้โหถือว่าเยอะแล้วครับทั่วประเทศแล้วฮะต้องขอโทษพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ยุทธยังไม่ได้อ่านแชทนะครับ คือมันมีเยอะมาเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางแชททาง TikTok ทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังมีเยอะเลยครับจนไลน์เต็มก็มีนะฮะแต่พอผมกลับเข้าไปดู ในช่องแชท เขาบอกว่าเขาผ่านได้แล้วทั้งที่เราไม่ได้คุยกันเลย นั่นสืบเนื่องมาจาก ทุกคนดูคลิปผมนะครับดูคอมเมนต์เพื่อนๆเข้ามาชมไลฟ์สด ดูคลิปเก่าๆดูการแชร์ประสบการณ์ของพี่ๆหลายๆท่านที่ผมเคยไปสัมภาษณ์ เขาก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขา มันไม่มีทางเลือกมากนักนะครับ ไม่มีทางเลือกมากนะมันอยู่ที่ใจเราเลยนะครับนะฮะแต่ละคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยศึกษาเองลุยเอง อย่าเพิ่งสนใจคนรอบข้าง เขาจะว่าเรายังไงก็ช่าง ยอมรับจุดนี้ให้ได้ก่อน แล้วเราจะผ่านมันได้ นะฮะแล้วคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจเรา เขาก็จะเงียบหายไปเองนะครับเพราะว่าพวกแอปเถื่อนพวกนี้มันจะเงียบหายไปเองแต่ต้องใช้เวลานะครับขออย่างเดียวหยุดจ่ายหยุดทำร้ายตัวเอง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเครียด เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงาน เดี๋ยวสภาพจิตใจร่างกายเราจะแย่ อย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งวิตกกังวลอะไรมากนะครับนะฮะ ตามนี้แล้วกันนะครับนะอย่างน้อยๆทุกคนเนี่ยที่เข้ามาชมไลฟ์สดผมอะรอดทุกคน ต้องรอดทุกคนครับนะยังไงก็ฝากติดตามดูทุกๆคลิปแล้วกันนะฮะถ้ามีตัวใหม่ มีแอปไหนใหม่ๆที่เคยเจอแล้วเป็นยังไงทวง7วันไหมดอกเบี้ยสูงไหมนะครับก็ทักมาบอกกันได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ